สวัสดีค่ะ นี่วันนี้มาในลุคนักเรียนใหม่สาธิตเกษตรใช่ไหมเออแต่ว่าวันนั้นนะทำคลิปลองชุดไปอันดับหนึ่งเลยคือกระโปรงอ่ะยืน
ใช่ค่ะ กระโปรงมันสั้นไป
มีคนทักมาแบบมหาศาลมากเลยว่ากระโปรงสั้นไปตอนนี้เอาลงแล้ว
ตอนแรกอะมันประมาณนี้ ตอนนี้เป็นอย่างนี้
ใช่ คือที่แม่บอกเล่าให้ฟังอะว่าตอนที่ซื้อกระโปรงใช่ไหมแล้วบอกว่าเขาแนะนำมาว่าเป็นไซส์นี้ปรากฏว่ามันสั้นไปแล้วเนี่ยเราเอาลงแบบสุดขีดแล้วแบบเลาะลงแล้วไปแก้ไขเนี่ยตัวละตั้งเก้าสิบบาทเนี่ยก็ได้เท่านี้แหละอ่ะนะก็
ใช่ โอ้
อ๋อแสดงว่าเด็กจิ๋วไซส์กระโปรงหนูตัวผอมใช่ไหมหนูผอมเลยกระโปรงสั้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่คือเหมือนกับว่ามันมีหลายไซส์แบบว่าเอวเท่านี้แต่มันความสั้นความยาวก็มีหลายอันแล้วอันเนี้ยเจ้า
อ๋อ
พี่เขาเลือกให้
หน้าที่เขาเลือกให้เสร็จแล้วปรากฏว่ามันไหนสั้นไปแต่ตอนนี้เราเลาะลงมาตั้งนิ้วครึ่งแล้วนะ
แล้วแบบนี้ได้ผ่านยังคะ
น่าจะผ่านยังนะแต่
มันเลยเข่าแล้วนะคะ
มันยังไม่เลยเข่าหนูอยู่เนี้ยมันก็ยังแบบไม่
อ้าว
อ๋อหนูเดินเนี่ยต้องเดินก้มแบบนี้อ่า
เลย <laughs> ไม่แล้วนี่ก็เอวสูงเกินเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเอวพอดีไหนก็เหยียบยืนยืนตรงนี้
ปกตินะคะ
ปกติใช่ไหมอย่าดึงขึ้นสูงอย่าดึงขึ้นสูง
กระโปรงก็เรื่องหนึ่งนะผมอีกเรื่องหนึ่งหันหลังสิคะหันหลัง
ผม ผมยาวมากคือตอนนี้ไปอ่านระเบียบมาเขาบอกว่าถ้ารวบแล้วต้องแบบกลางหลังห้ามเลยกลางหลังไม่ไงไม่อย่างนั้น
ไหนหลังคือแค่ไหนคะแค่ไหนคะหลัง
เนี่ยหลังนี่คือเอวเขานี่หลังเขา
โอ้โห
โห
ต้อง ห้ามกลางหลังอ่ะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองไปดูก่อนว่า
สิบเซนอ่ะ
ต้องตัดออกสิบเซน
<laughs> ไม่เดี๋ยวลองมัดขึ้นไปดูแล้วเดี๋ยวให้คุณครูบอกว่ามันเออยาวไปหรือเปล่า
หรือ หรือไม่ก็กล้าวผมไปโรงเรียนได้ไหมคะกล้าวผม
กล้าวเหรอไม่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 เคยไม่เคยเห็นใครมัดมวยไปโรงเรียนอ่ะแล้วก็อ่ะอ่ะอันนี้เขาเรียกคอซองนะไปได้ซื้อมาแล้วอ่ะนี่ใส่
เออ มัดมวยเหรอคะ
ลองผูกสิคะ
คอซองผูกยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เขาผูกยังไงคะ
อ่ะใส่อ่ะเขาผูกยังไงเขาผูกธรรมดาเลยเอาผมออกสิ
เฮ้ยจะว่าไปตั้งแต่เรียนเซนต์สตีเฟนหนูยังผูกเนคไทไม่เป็นเลยจนเรียนจบแล้วเนี่ย
แต่นี่มันไม่ใช่เนคไทไง
อันนี้มันไม่ใช่เนคไทแบบนั้นมันเป็นคอซองนี่มันนี่แม่ทำให้ยืนนิ่งๆสิอ่ะโอ้ยแค่แบบอย่างเงี้ย เอ๊ะยังไงนะพี่อันเมื่อกี้เราดูอยู่
อ้าว
มันมันเอา
นี่ค่ะถูกแล้วค่ะ
อ้าว
แล้วก็ปัดขึ้น
อ๋อปัดขึ้นมาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยแค่เนี้ยแค่ผูกแค่นี้เลย
แค่นี้เหรอคะ ฮะ
ใช่เสร็จแล้วโอ๊ยแต่ว่ามันมันเบี้ยวมันเบี้ยว
เอ้ยทำไมมันแปลกๆอ่ะ
อันนี้มันต้องยาวกว่าใช่ไหมข้างหน้ามันต้องยาวกว่า
เอาแบบนี้วิ่งวิ่งไปมันจะหลุดไหมคะ
ไม่รู้ดิ
หนูว่ามีสิทธิ์หลุดง่ายมากอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้เลยแม่ดูในรูปแล้วดูจากในรูปแล้ววันนี้ไม่ได้จะมาอะไรเครื่องแบบจะมาทำผมเพราะว่าเมื่อก่อนน้องพิมอยู่เซนต์สตีเฟนปล่อยผมยาวไปโรงเรียนทุกวันหวีอย่างงี้ก็ไปโรงเรียนเลย
เออเอากรรไกรมาทำไมอ่ะ
แต่ทีเนี้ยตอนนี้อยู่โรงเรียนนี้จะต้องมัดผมไปทุกวันแล้วก็ถ้าผูกโบเนี่ยจะต้องผูกเป็นโบสีเรียบร้อยทีเนี้ยแม่ก็สั่งอุปกรณ์มาอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
แม่เอากรรไกรมาตัดผมหนูเหรอ
ไม่ใช่ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวไอ้พวก
ไกลตัดขนหมา
เอออันนี้ก็คือซื้อมา <laughs> เดี๋ยวนะแม่ก็สั่งซื้อของมามากมายเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วจะสั่งซื้อโบแต่พอเข้าไปช็อปใน Shopee เจอนู่นเจอนี่อ่ะซื้อมาอีก
อ้าว
แล้วก็มีกิฟต์นี่เผื่อว่าผมมันหลุดร่วงใช่ไหมเราก็หนีบ
โอ้โห แล้วกิฟแบบว่าสีสัน colorful มาก
นี่กิฟดาวดาวม่วงด้วยนะดาว แล้วอันนี้ก็กิ๊บหนีบหนีบคือพวกนี้มันจะสิบกว่าบาทสิบกว่าบาท นี่อันนี้สีดำเรียบร้อยเผื่อว่ามันแบบผมหลุดร่วงไงเราก็หนีบใช่ไหม อันนี้ที่แปะไม่เกี่ยวที่แปะที่แปะ อะไรอะพิมพ์ <laughs> เออแบบนั้นแหละ อันนี้ที่แปะเวลาไอ้นี่เวลา
อ๋อมันของนิตา
ใช่
อ๋อเวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ โบเดี๋ยวปาต้องด่าแม่แน่เลยคือปกติเนี่ยโบสีม่วงสีไอ้โบสีขาวสีอะไรตอนแม่เป็นนักเรียนจะไปซื้อที่ห้างตั้งหัวเสงซื้อเป็นแบบเม็ดเม็ดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตั้งหัวเสง
เม็ดหนึ่ง บางลำพู
มีใครรู้จักไหมคะเม้นหน่อยค่ะตั้งหัวเสง
เออใช่รู้จักไหมแล้วก็มันก็จะแบบเม็ดละแบบสิบบาทสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยปรากฏว่าเราก็ไปดูใน Shopee แล้วมันมีร้านที่สั่งมาจากจีนโบ ซื้อมา
เฮ้ย
ไม่ใช่มันขายเป็นม้วนม้วนละยี่สิบสองบาทอ่ะ
มาขายต่อเหรอฮะ
ไม่รู้ก็คือมันม้วนละยี่สิบสองบาทยี่สิบสามบาทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำไมไม่เจอ
แล้วทีเนี้ยถ้าเราจะไปนั่งรถไปตั้งหัวเสงหรือไปซื้อที่ร้านอ่ะเมตรหนึ่งหรือจตุจักรก็มีเมตรหนึ่งสิบกว่าบาทอ่ะเธอจะซื้อทำไมเธอเธอก็ต้องซื้อสองสามเมตรอยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันยาวมันต้องผูกใช่ไหม
อ๋อ อันนี้เราใช้ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้ง
แล้ว ม้วนหนึ่งมันแค่ยี่สิบสองบาทเราก็เลยต้องซื้อแบบนี้แล้วเราแบบซื้อมาหลายม่วงมากเลยเพราะว่าเข้าไปแล้วช็อปไปแล้วมันเพลิน
อ่ะพวกนี้สีเดียวกับกระโปรงกันไหมใช่ไหม
นี่นะ สีเดียวกับกระโปรงไหมไม่
ไม่ไม่ไม่ม่วงกระโปรงเข้มกว่าเยอะค่ะ
ก็คือเนี่ยซื้อมาสามม่วง
เออเออแล้วเราจะเลือกใช้ยังไง
<laughs> แล้วแต่วัน
สามม่วงมันเหมือนกันมากแค่มูน
ไม่เหมือนคนละเฉดแต่ว่าสองอันนี้ใกล้เคียงสองอันนี้ใกล้เคียง
<laughs> มีดำด้วย ขาว เทา
เขาให้เขาไปปลูกสีอะไรก็ได้เหรอคะ
สีเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
สีเรียบร้อย
สีสุภาพเขาเรียกสีสุภาพ
นี่ เออเนี่ยที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ย
เหมือนก้อนโคคง
คง
โครงสีสุภาพ
สีสุภาพ
สีสุภาพไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็นกิฟรูปขนมปังเห็นน่ารักดีก็เลยซื้อมาฝากไม่เกี่ยวข้องกับการแต่งตัวไปโรงเรียน
อุ้ยน่ารัก
โอ้ยอะไรของเราเนี่ยที่ซื้ออีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะก็คือ ก็คืออุปกรณ์ทำผมเพราะว่าอุปกรณ์ทำผมเนี่ยมันจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้เวลาเขามัดผมอ่ะเขาชอบแบบตลบกลับเข้าไปจึ๊ดอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยบางทีเขาก็เอามือล้วงเองใช่ไหมแต่แต่อันเนี้ยมันมีเป็นอุปกรณ์แล้วมันแบบสิบสิบกว่าบาทอ่ะเราก็เลยซื้อมา
อุปกรณ์ทำผม ใช่ใช่ใช่ค่ะ มันใช้ได้จริงหรือเปล่าคะ
จริงแม่เคยใช้แบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยจริงๆหนูชอบสีม่วงนี้แต่ว่ามันจะไม่เข้ากับชุดนักเรียนเลยค่ะ
ได้เพราะเป็นสีสีออกม่วงอ่ะได้หมดแล้วก็ที่พิมพ์ถามว่าเอากรรไกรมาทำอะไรใช่ป่ะ
ตัดริบบิ้นใช่ไหมคะ
ตัดริบบิ้นเพราะว่าอันนี้มันคือกรรไกรซิกแซกเห็นป่ะ
ฮะแค่กระต่ายริบบิ้นต้องซื้อใหม่ด้วยเหรอ
มันเราไม่มีคือจริงๆเราเคยมีแล้วเมื่อก่อนเราซื้อที่ตั้งหัวเสงอีกแล้วเราซื้อมาตัดผ้าตัดอะไรเวลาทำตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันแพงมากหลายร้อยแต่ตอนนี้มันซื้อจากจีนนะมันอันละร้อยกว่าบาทเองอะเอ้ยไม่ใช่แปดสิบสามบาทเออไม่ถึงร้อยอะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองทำผมที่จะไปโรงเรียนเพราะว่า
ทรงแรก เออทรงแรก
อุปกรณ์หมดแล้วเหรอฮะ
อุปกรณ์เนี่ยแหละมีแค่นี้แหละทรงแรกจะเป็นการถักเปียสองข้างก่อนนะคะ
เปลี่ยนตะขาบไหมฮะ
ไม่ตะขาบค่ะอันนี้เป็นเปียแบบใหม่แบ่งครึ่งผมก่อนใช่ไหมอ่ะข้างนู้น
ครึ่งบนครึ่งล่างค่ะ
เออเออ
ไม่ใช่ครึ่งครึ่งซ้ายครึ่งขวามัดไว้จับไว้จับไว้อ่ะแล้วก็หวีให้เรียบร้อยก็จะแบ่งประมาณนี้ค่ะ
เออเออเออ
ใช่ไหมอ่า แล้วก็ถักเปีย
ธรรมดา
ถักเปียธรรมดาเลย นี้ใช่ไหมคะ จับไว้จับไว้
อ้ายโอ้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 ย
จับไว้จับไว้ อ่ามันได้หมดแหละอย่างเงี้ยแล้วเราก็มัดตรงนี้
ตอนนี้เป็นเรียนสายแล้วค่ะ
ไม่ได้ทำผมพิมพ์มานานมากแล้วเมื่อก่อนทำทุกวันไปโรงเรียนน่ะใช่ป่ะ
เห็นข้อดีของการปล่อยผมยังฮะไปโรงเรียน
เห็นแล้วเห็นไหมอ่ะ
อ่ามัดอย่างนี้ก่อนเออ
ใช่เหรอคะ
ใช่มันต้องวัดให้เท่ากัน
โอ้ แม่มัดทีหัวหนูมันจะหลุดอ่ะ
เสร็จแล้ว อย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็เอาไอ้นี่แหวกแหวกเขาแหวกอย่างนี้แหวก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  ว้าย แหวกเยอะเกิน
อืม <laughs> พี่อันมาทำให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเอานิ้วแหย่ลงไปเออแล้วนี่ขึ้นมา
โอ้ยากนี่
ไหนบอกว่ามีอุปกรณ์ไงคะ
นี่แล้วก็ดึง
เอาเอออุปกรณ์
เอออย่างงี้อย่างงี้
อุปกรณ์อยู่ไหนครับมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุปกรณ์มันมันไม่ได้มัน
อ้อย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 
ยังไม่ได้สอนเรียนทำ
อ้อย
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเอออย่างงี้อย่างงี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เออแล้วทำไมมันแบ่งเป็นสองเส้น
เออแล้วทีเนี้ยเขาจะเอาเราก็ต้องอันนี้ใช่ไหมแล้วผูกโบผูกโบแล้วมันก็จะไม่เห็นว่าเป็นสองเส้นอย่างเงี้ยสวยป่าวะ
เออ
เออมัน
พี่แอนหัวเราะอะไรตากล้องเขาแอบหัวเราะแม่ จริงๆเนี่ยก็เขาทำแล้วมันสวยแต่ทำไมแม่ทำแล้วมันไม่สวยวะ
เพราะแม่ทำไม่เป็นหรือเปล่าคะ
เออนั่นน่ะสิ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันเสร็จเป็นสองข้างไปก่อน
คิดเห็นยังไงคะจากโรงเรียนไทยที่ต้องทำมัดผมในโรงเรียนคะ
ใช่ค่ะ
แม่ชอบ
เด็กจิ๋ว
หนูว่าหนูว่ามันดีนะเพราะว่าเวลาอ้อยอ้อย
เรียบร้อย
<laughs> มันเรามีความสุขในการไปโรงเรียนมากขึ้นเพราะมันดูแบบได้ทำหลากหลายดีค่ะอ้อ
อ๋อจริงเหรอ
ยแต่ว่ามันจะเจ็บหัว
อ่านี่ไงข้างนี้ดีขึ้นใช่ไหมพี่อัน เนี่ยมันมีด้านเงากับด้านด้านนะเราต้องเอาด้านเงาออก
ฮะ
ปกติแม่ก็ผูกอย่างนี้
โอ้ยโอ้ย
แล้วก็มัดอีกรอบหนึ่ง
แล้วข้ามูลทำผมเองไหมคะตอนเด็ก
อืมเรามัดจุกธรรมดาไม่ได้ถักปงถักเปียอะไร
มีหน้าล่ะดูทำไม่ค่อยเป็น ขอโทษค่ะ
<laughs> ตอนเด็กๆแม่ทำผมให้หนูนะ
ก็ทำเป็นอยู่ทรงสองทรงอ่ะ
นี่อย่างนี้มันต้องอย่างนี้เดี๋ยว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 
เออแต่มันต้องยาวกว่านี้หรือเปล่าคะ
ไม่ต้องอันนี้เป็นเป็นแล้วแต่ว่าหนูจะสั้นแต่ยาวถ้าถ้ายาวมันก็เป็นแบบโบเดียวจุกเดียวไงประมาณนี้
อ่ะเป็นไงคะคอมเมนต์นะคะทรงหนึ่งของแคมูล
ทรงหนึ่ง
เรียกว่าทรงอะไรคะ
ทรงเปียสอง
เย้
<laughs> เดี๋ยว มันได้ป่าวะ
ทำไมโบมันแปลกๆอะคะ
ได้ไหมคะ โบมันชิโดชิเดเนอะ
หางมันต้องห้อยยาวๆป่ะคุณแม่ผมปาก็ไม่รู้นะ
ผมอะเหรอจริงๆทรงเนี้ยสงสัยทรงที่เราเลือกมามันไม่เหมาะทรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โบ
create ทรงใหม่ทรงนี้ไม่ work เนอะ
ทำไมอ่ะมัน
มันมันดูแปลกๆอ่ะ
เป็นเพราะผมเขายาวไปมั้ง
ใช่โอ้
หรือเปล่า
เกี่ยวเหรอคะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะคอมเมนต์หน่อยค่ะคอมเมนต์หน่อยค่ะทรงหนึ่งเป็นไงบ้างคะอ่ะหมุนตัวหมุนตัว
มันแปลกอะ
เอออุตส่าห์เลือกมานะ
อ่ะหมุนช้าๆหมุนช้า
มันมันโด่งอ่ะมันกระโด่งกระโด่งออกมาไงไม่รู้
หรือทำไม่ดีคะ
ชี้แนะมาชี้แนะมาทรงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวแกะก่อนต่อไปเนี่ยจะเป็นทรงเปียมาสองอันแล้วรวบตรงกลางเรียกทรงอะไรไม่รู้นะ
เปียรวบ
เปียรวบอ่ะต้องถักเปียไว้ก่อนค่ะ ถักแบ่งผมมาประมาณหนึ่งตรงนี้แล้วก็ถักเปียธรรมดาไว้
อาม่าตั้งชื่อแม่ว่ากวางเพราะแม่หน้าเหมือนกวางหรือเปล่าคะ
ไม่เหมือนกวางมันจะตาโตๆไม่
ก่อนก็เอาชื่อเอาสัตว์นี่แหละไก่หมาแมว
ชื่อสัตว์แหละหมาแมวไก่ไม่มีหมาเออ
นก
นกแมวปลา
จิ้งจก
ไม่มีจิ้งจกไม่มี
เออ ตุ๊กแก
ไม่มีใครชื่อตุ๊กแกนะ
ชื่อตุ๊กไงชื่อตุ๊ก
กบ
เออตุ๊ก <laughs> ตุ๊กมาจากตุ๊กแกเหรอตุ๊กตุ๊กติ๊กมั้ง <laughs> ไม่ใช่ตุ๊กแก
กบ กบเขียดอะไรมีนี่
เออมีชื่อกบชื่อเขียด
อึ่งอ่างอะไรเงี้ย
เขียดมีเหรอคะ
ชื่ออึ่งมีคนชื่อเขียดพี่เขียดมีแม่รู้จัก
อึง
ยีราฟอะไรเงี้ย
ยีราฟไม่มีนะ
ช้างมี
ช้างมีช้างหมู เต่าอ่ะจริงๆอ่ะขำอีก อย่างนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้
เนี่ยมันยาวอ่ะมันยาวรัดก็ยากก็เย็นเนี่ยยาว
ย ยาวเกี่ยวอะคะ
เกี่ยวอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้
เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาไอ้อุปกรณ์จริงๆแล้วใช้มือก็ได้แต่เราจะใช้อุปกรณ์นะ
โอ้ ยมันตึงหนังหัว
ทำอย่างนี้ใส่เข้าไปใส่ไงเนี่ย <laughs> ใส่ไงคะ เขาทำไงพี่อันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปักเข้าไปใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ดึง
ดึงแล้วก็ดึงปักอย่างนี้
โอ้ย
แล้วก็ดึงดึงลงมา ดึงสิ
โอ้ย
<laughs> มันอ่อนแอมากเลยที่ที่พี่เคยใช้มัน
อ้ายเจ็บเจ็บ
<laughs> มันอ่อนแอมากเลยเนาะ
ต้องแหวกนิดนึงไหมคะพี่กวาง
เอามือเนี่ยแหละ เนี่ยซื้ออุปกรณ์มาไม่เห็นได้เรื่องเลยเขาทำอย่างเงี้ย
อ้า โอ้ยโอ้ยแม่
ฝรั่งอะเขาแหวกเขาเอามือแหย่แล้วก็ดึงลงมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อ้า
แม่ก็แม่ต้องคลายยาก่อนมั้งมันมันฟิตไป
ย
ไม้นี่มันไม่ฟิตแล้วทำไมมันอ่อนแออย่างนี้เนี่ย นี่ซื้อมาแบบโหอุตส่าห์นะ ผิดหรือว่าแม่ทำผิดทางพี่อันอย่างนี้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
พี่อันว่าถูกแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs>
โอ้ยโอ้ยแม่แม่
อ๋อผมก็หนาใช่ไหม
ใจเย็นๆดิ ไม่รู้ฝรั่งหนากว่านี้อีกมันอ่อนมากเลยมันทำไม่ได้
หรือผมหนูเหนียวไม่ได้สระผม
ไม่ใช่
ตลกโอ้ย
ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
แม่ยังไม่ออกแรงดึงเลยอ่ะ
ไม่ใช่ดึงไม่ได้ดึงแล้วหนูเจ็บแน่นอน
ให้เกียรติดึงเองเลยคะ
เออมา
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ทำไม
อะไรอุปกรณ์โห
โอ้ยโอ้ย โอ้
นี่
ย
มันร้องอ่ะอย่าร้องสิลูก ถ้าหนูร้องแล้วมันจะ มันยุ่งอย่างเงี้ยพี่อัน
โอ้ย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 เจ็บ
เออ ทำไมมันเละอย่างเงี้ย
โอ้ยแม่
นี่ไงอ่ะได้แล้วได้แล้วอ๋อได้แล้ว
ทำเพื่ออะไรคะ เข้าใจว่าแม่จะหมุนทำไมอะคะ
หมุนอะไรหมุนให้มันสวยๆไงป๊าเห็นไหมว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็จะมัดยาง
เห็นแต่ยังไม่เห็นความสวยของมันเลย พูดจริงนะ
แม่ไม่ต้องหมุนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มันจะไม่ได้แล้วอันเนี้ยเราก็จะเอายัดลงไปตรงนี้
ยัดอีกเหรอ
ใช่ <laughs> ยัดอีก ยัดลงไปตรงนี้
ไม่ผ่านไม่ผ่านตรงนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่เอา
เดี๋ยวมันยัดยังไงวะพี่อันอ๋อตรงนี้นี่เจอร่องแล้ว
ไม่ผ่านค่ะไม่เอานะเออเออ
อยู่อย่าย่นคอดิยืดไว้เออ
ก็มันเจ็บป่ะ
นี่ไงเอามาละมาละอย่างนี้เนี่ยสวยแล้วเห็นไหม
เหรอคะ
เออเดี๋ยวอันนี้แกะก่อนแกะแกะแป๊บนึง ทำอย่างเงี้ยนะมันจะไม่ค่อยเห็นยางด้วยไม่ต้องผูกโบก็ได้หรือจะผูกก็ได้อ่ะนั่งเดี๋ยวลองผูกโบดูเอาโบสีอะไรคราวนี้เอาโบต้องโบใหญ่ดีกว่าโบสีขาวไหมสีขาวอันอันใหญ่หน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเสร็จแล้วประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้อยู่นะพี่อันเป็นไง
สวยค่ะแต่หนูว่าไม่ผูกโบสวยกว่า
ใช้ได้ปะเออ ไม่ผูกโบสวยกว่าใช่ไหมอ่าเพราะว่าโบมันเหมือนมันแบบอ่ะไหนลองหันหลังมาดู
ใช่ค่ะ
อ่า ทรงที่สามนะคะจะเป็นมัดจุกธรรมดาแต่ว่ามัดจุกธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ก็คือว่า
แล้วมันจะเป็นมัดจุกธรรมดาได้ยังไงคะ
เออนั่นน่ะสิเขาจะแบ่งเป็นสามตอนน่ะสามตอนอย่างนี้ อ่ะสามตอนหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยว นี่ดูมานะดูมา
เอ้ยมัน
สองอย่างนี้
ผูกหัว
เสร็จแล้วก็เอาอันเนี้ยมารวมกัน มารวมกันอย่างนี้แป๊บนึง เอายางมา ยางสีดำมา รัดตรงนี้ คือเดี๋ยวนี้เขาบอกว่ารัดตึงๆธรรมดาไม่ได้แล้วมันมันจะไม่สวยเขาทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็ทำให้มันหย่อนหย่อนเสร็จแล้วเอามือทิ่มลงไปเอามือทิ่มลงไปแล้วบิด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โทษทีโทษทีเมื่อกี้งงไปนิดนึงต้องปิ้นตรงนี้ก่อนนะคะปิ้นมาตรงนี้ก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วอันเนี้ยค่อยบิดอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
แล้วก็เอาข้างหลังขึ้นมาแต่เดี๋ยวอันนี้รวบดีๆก่อน
เออแม่ข้างล่างมันฟูหมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างนี้ <laughs> จับไปก่อนนะ ทำไมเวลาที่เขาทำมันดูง่ายมากแล้วเราทำแล้วมันยากอะเขาบิดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาผมขึ้นมา อย่างนี้มันจะเหมือนกล้าวอ่ะเนี่ยแล้วเวลามัดอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ไงนึกออกไหม พี่อันนึกออกไหม เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แทนที่จะมัดผมธรรมดามันก็จะป่องๆอย่างนี้แล้วก็พองๆ
เอ้ย
อย่างนี้แต่ถ้าเราจะผูกโบใช่ไหมเราก็อาจจะรัดจุกตรงนี้อีกทีนึงแล้วก็ผูกโบซึ่งแม่ว่าวิธีเนี้ยที่เวลาปัดเข้าไปอ่ะมันจะทำให้ผมสั้นขึ้นลงหน่อย
เอ้ย อืม
หลังจากที่เราพยายามทำ advance โน่นนี่มาใช่ไหม
เอ้ยค่ะ
แล้วก็เหนื่อยมากเลยอ่ะแม่ว่าแม่จะกลับมาทำทรงที่เคยทำให้พิมพ์ก็คือเป็นทรงถักเปียสองข้างแล้วเป็นเปียตะขาบแบบที่มัน สั้นๆมาตรงเนี้ยแล้วก็มัดอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆทำบ่อยมากทรงเนี้ย
อ้อย
ก็คือตอนไปทั้งตอนอยู่ดรุณพัฒน์อยู่แสงโสมอะไรแม่ก็ทำทรงนี้ให้ เอ๊ะแสงโสมทำเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าอยู่ดรุณพัฒน์ทำแน่นอนทรงนี้ เราก็จะแบ่งครึ่งหัว
แม่เชี่ยวชาญใช่ไหมคะตรงนี้เพราะแม่ทำตั้งแต่เด็ก
เออ ใช่แต่ว่าไม่ได้ทำนานมากๆแล้วไง ก็เลยแบบเออไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจ ขอโทษนะ อืมอย่างเงี้ย ก็คือถักธรรมดาแต่แม่ต้องเขย่งด้วยเนี่ยเพราะแม่เตี้ย
อ่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวยืดตัวสิ ทำตัวหดลงมา
ไม่มันหนูต้องย่อแล้วมันเมื่อยอะค่ะ
ขอโทษขอโทษ ก็แม่เตี้ย ข้างนู้นจับไว้นะ จับไว้ อืม นี่ก็คือถักตะขาบธรรมดาเลย
โอ้ยเจ็บอะ
อืม
หนูจำได้ว่าเมื่อก่อนหนูไม่ชอบเลย
ใช่ บนไหนตะเปียตะขาบ หนูก็จะด่าโวยวายว่าแบบ โอ๊ย เจ็บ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  ปลาชอบปลามาแล้วใช่ไหม ใครมา
อ้อย
ปลาชอบปลาบอกว่าให้น้องพิมพ์ถักเปียตะขาบ เนี่ยทรงเนี้ยคือง่ายแล้วก็น่ารักด้วย
แต่หน้ามันแปลกๆอะ
เอายางสีม่วง ไม่แปลกนะ เนี่ยเราก็ปล่อยให้มันยาวหน่อย
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วก็ เออแม่ทำได้ อืม
อ๋อตรงอื่นมันยากแม่เลยทำไม่ได้
อืม โอเคไหมอ่ะ คอมเมนต์ซิถักเปียสองข้างแบบนี้โอเคไหมเรียบร้อยดีไหม
นี่เป็นทรงที่จิ๋วทำแต่เด็กเลยแบบนี้
อืม โอเคหรือเปล่า
ท่าต่อไปท่าอะไรคะ
ทรงเอลซ่าค่ะ
อ๋อเอลซ่า
ฮะ
ทรงเอลซ่า
คืออะไรคะ
ก็คือเป็นเปียเปีย
Let it go
เปียเดียว เปียเดียว
แล้วทำแล้วจะมีน้ำแข็งออกมาไหมคะ
ฮะ
ทำแล้วจะมีน้ำแข็งออกมาไหมคะ
<laughs> จริงๆแล้วอ่ะเขามีวิธีทำที่แบบ
Oh, let it go
จริงๆแล้วเวลาเราถักเปียตะขาบเปียเดียวเราก็ถักถักลงมาใช่ไหมแต่แม่เห็นในเว็บอ่ะ
ใช้อุปกรณ์อีกแล้วเหรอ
เขาใช้ปากกาแทงแล้วก็ปัดไป
ปากกา
ใช่ลองดูไหม
เดี๋ยวอุปกรณ์ที่แม่ซื้อมา work ไหมเนี่ยที่ซื้อ
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ work ไม่ work มันอ่อนมากมันดึงไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่
ใช้ปากกาแทนนะ
ใช้ปากกาแทงอ่ะ เอาไหมลองดูไหมไม่เอานะงั้นก็ไม่เป็นไรงั้นถักธรรมดาไป
ธรรมดาเลยค่ะแล้ว
อืมก็คือไม่มีอะไรเลยก็คือถักธรรมดาเนี่ยน้องพิมพ์แสกกลางตลอดทำเปิดหัวแม่งกลมๆบ้างไหมลองดูนะ
อย่าทำอะไรพิสดาร เออมันจะน่าเกลียดนะคะ
ไม่น่าเกลียดหรอกคือหนูว่าชินแม้ว่าถ้าแสกกลางมากๆหัวมันจะล้านตรงเป็นเส้นตรงกลางด้วย
ฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมถ้าแสกตรงไหนมากๆอ่ะมันต้องหัดเปลี่ยนแสกบ้าง อย่างนี้
แล้วโรงเรียนนี้ผู้ชายทำผมอะไรได้บ้างคะแคมูลต้องตัดเกรียนไหมฮะ
ก็ตัดไม่ไม่ต้องเกลียนนะเห็นแบบไม่ต้องเกลียนนะเดี๋ยวนี้ทุกโรงเรียน
มัดมัดจุกได้ไหมคะผู้ชายมัดจุกได้ไหมคะ
ฮะ ผู้ชายไว้ผมยาวมากไม่ได้คือผู้ชายอ่ะไว้ผม เอ่อยาวกว่ากว่าทรงนักเรียนเมื่อก่อนอ่ะได้แต่ว่าไม่ใช่แบบยาวอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่นานาชาติ จริงๆทรงนี้ก็น่ารักดีนะเอลซ่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากเลย ผมก็หนาหนา <laughs> จับไม่ค่อยอยู่เลย อืม อืม
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ เหนื่อยมากเลยอะ <laughs> ผมไม่รู้อะ
เนี่ยค่ะ
อืม
ไม่อันนี้มันทำหลายๆทรงต่อกันไงถ้าเกิดว่า
อืม
ทำทรงนี้
อุ้ยเปียอ้วนมากเลยดูดิ เสร็จแล้ว ทรงเอลซ่า เป็นไง Let it go สิ อ่ะป๊าป๊ามาแล้วมาดูเร็วนี่
Let it go
ทรงเอลซ่า
go
เฮ้ยเพราะว่าตรงเนี้ยน่ารัก
เป็นไง เออ ทรงเนี้ยดี
เออ
เออ ทรงเนี้ยดี
เอ้ยผมมันดูสั้นลงด้วย
แล้วมันใช้แบบนี่ด้วยแบบว่าตีได้ด้วยไงแบบ
ใช่ ผมมัน
โอ้ยโอ้ย
เนี้ย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
เป็นอาวุธ
ไม่แล้วมันสั้นลงไง เพราะว่ามันถักเป็นเปีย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 
มันมีถึงครึ่งหลังไหมคะ
เออเนี่ยครึ่งหลังเลยนะ ทรงเนี้ยจะสั้น
อืม ไม่หรอกถ้าเกิดดูหลังที่ตรงเนี้ยมันก็ไม่เนี่ยแต่
แต่มันก็ดีกว่าไอ้ทรงเมื่อกี้ที่มันยาวลงมาถึงเอวอะ
มันแล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเขาดูจากเสื้อมันจะหลอกตาว่าครึ่งไง
ใช่ ดูจากเสื้อแต่
แต่ชัวร์ๆต้องตัดแหละป่าว่า
อืม
เดี๋ยวไปให้ครูดูก่อน อ่า เพราะว่าเนี่ยเอ้ยแม่ไม่ชอบทรงนี้
ไม่อยากตัดโค้ง
ทรงนี้มันน่ารักเหมือนทรงเอลซ่า
แต่หนูมันแบบมันมันเด่ๆอะค่ะ
ไม่เด
ถ้างั้นก็ต้องแบบขึ้นมาอีกนิดนึงให้มันมีหาง
ได้คือใช่ หรือว่าจะรัดเปียแบบให้มันแค่นี้ หรือว่ารัดแค่นี้ก็ยังได้เลย
เออเออ ค่ะ
อ่ะ เป็นทรงที่แบบ อ่ะ น้องพิมพ์สายแล้วไปโรงเรียน
ไปไปหนึ่งสองสามจบเป้า
ยังยังยังต้องหวีก่อน
อ้าว
อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เออ โอเคนะ แบบเนี้ย
เออก็แบบเนี้ยมันมาตรฐานเรียบร้อยดี
เออแบบเนี้ยน่ารักเรียบร้อย เออ แบบเนี้ยแหละ เรียบร้อยดี
อ้าว
เบสิกสุดด้วย
อ้าวทรงทำยากๆสรุปเปียตะขาบกับมัดจุกเดียวน่ารักสุด
หมุนหมุน ก็คือแค่มัดแล้วก็ผูกโบ อ่ะคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าน้องพิมพ์เหมาะกับทรงแบบไหนไปโรงเรียนด
จบ มันหีนักหัวมากเลยนะ
แล้วก็เด็กๆช่วยบอกด้วยเด็กๆโรงเรียนไทยเขานิยมทำแบบรวบผมทรงไหนไปโรงเรียน แล้วก็เออหรือมีทรงไหนแนะนำเออบอกแม่มาส่งลิงก์มาก็ได้เดี๋ยวแม่จะไปลองทำตามดูนะคะดีไหม
แล้วก็อีกอย่างค่ะกระโปรงผ่านยังคะผ่านยังคะ
กระโปรงอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่ามันต้องเลยคุมเข่าใช่ไหมซึ่งจริงๆตัวนี้ยังไม่คุม
คุมแล้ว
มันก็พอดีเข่าเลยอ่ะ
มันแล้วแต่จังหวะ
ใช่แต่ว่ามันจะมีเด็กลง
นี่หนูเอาลงมาเยอะมากเลยค่ะปกติหนูใส่หนูใส่หนูใส่อย่างนี้ซึ่งมันจะไม่ถึงเข่า
อืม สูงไปต้องเอาลงเอาลงแล้วก็เด็กโรงเรียนเนี้ยบางคนคือเขาใส่ครึ่งแข้งอย่างนี้ไปเลยเพื่อแบบตัดปัญหาแต่ทีเนี้ยวันนั้นแม่โทรไปปรึกษาคุณครูแล้วว่าเจ้าหน้าที่อ่ะคือบอกเลือกใส่ให้แล้วมันทำให้ของเราสั้นใช่ไหมเนี่ยไปพยายามเลาะลงสุดแล้วก็ได้แค่นี้แต่คุณครูบอกไม่เป็นไรแบบว่าโอเคมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้คือในเมื่อมันสุดวิสัยใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ว่าสั้นเป็นสเกิร์ตมาเลยแบบสเกิร์ตสั้นอะไรอย่างงี้ไม่
<gasps> ไม่ได้
อ๋อรู้แล้วปัญหาเป็นเพราะว่าจิ๋วขายาวนี่ดูดูดูคุณแม่ยืนข้างเด็กจิ๋วเลย
ได้ ใช่เขาขายาวตัวเขาสั้น
ไหนเอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหนคะเด็กจิ๋วเอวคุณแม่อยู่ไหน เด็กจิ๋วขายาวนี่ไงก็เลยมี
ใช่เขาขายาววันนั้นวัดขากันแล้วคือเขาเป็นคนที่ตัวสั้นเนี่ยแล้วขาเขายาวฉะนั้นอีตรงกระโปรงเนี่ยมันก็เลยแบบคือไซส์เนี้ยถ้าเกิดว่าเด็กตัวสูงขนาดเนี้ยถ้าเอวเขาอยู่ตรงเนี้ยเด็กทั่วคนอื่นอ่ะ
อ๋อมันก็จะคุมเลยเข่า
มันก็จะคุมไงเขาก็เลยแบบอาจจะเอ่อหยิบไซส์นี้ให้เห็นตัวสูงเท่านี้แต่ปรากฏว่าเอวเขาเป็นคนที่เอวสูงขึ้นมามันก็เลยแบบทำให้สั้นไง
แล้วคนจะวัดเอวจากตรงไหนอะหรือหนูไปคิดเองว่าเอวต้องอยู่นั้นเอวหนู
ไม่ใช่เอวเขาอยู่ตรงนี้จริงๆ
ก็กระดูกมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะสะโพกอะ
ฮะ
เอวเขาอยู่ตรงนี้จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนนี่ตรงนี้ขาขาเขายาวไงก็มาวันนั้นวัดแล้วระหว่างขาตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยของเราอะสั้นกว่าเขาเยอะมากคือแขนน่ะเขาบอกว่าให้เอาแขนน่ะ
ตั้งแต่กระดูกสะโพกนี้ไปถึงตรงนี้
วัด แม่แขนแขนแม่ยาวกว่าหัวเข่าอ่ะแต่ว่าของพิมพ์เขาไม่ถึงหัวเข่า
ไม่ถึงเข่า
เออ
แปลว่าแม่ขาสั้นมาก
อ่ะก็จบกันไปกับการทำผมนะคะก็เดี๋ยวดูซิว่าเปิดเทอมจะทำตรงไหนนะคงได้รวบธรรมดาแน่ตื่นไม่ทันโอเคลากันไปก่อนบ๊ายบาย